สวัสดีค่ะ พบกันกับอ้อเสรีไทยนะคะ วันนี้ส่งมอบรถคอกรั้วเพลาลอยปี สองพันยี่สิบเอ็ด หน้าหล่อๆหมูป่าให้กับพี่ประยูนพร้อมกับ สามีค่ะ สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
<laughs> เป็นคนอยุใส
อยู่
คนที่ส้มป่อยนี่ครับ
ผสมปอย
บ้านใกล้นี่ครับ
อัน เป็นอย่างคือตัดสินใจซื้อรถคันนี้
ชอบ
ชอบ
ทุกอย่างนะครับ เห็นรถสวยบริการดี
เห็นสีก็สวยแล้ว <laughs> ถูกใจสี
อ๋อ ถูกใจสีด้วย
คนขายก็มีแต่คนน่ารักน่ารักเลย
โอ้
<laughs>
ตัดสินใจเลือกร้านนี้ดีกว่า
โอ้ยเบาดีเบาดี
ผ่านมาก็เห็นเลยเนาะ ก็แนมเบิ่งบ่เซาตั้งหลายเดือนแล้ว <laughs>
และ มันใกล้บ้านด้วยปรึกษาง่ายนะครับ
เห็นเราตัดสินใจซื้อเลย
ครับ
จ้ะ
ใส่อาชีพอีหยังออกรถจ้ะ
อันการเกษตร
เกษตรกรให้นะครับ
โอ้
ปรึกษาง่าย ร้านนี้ปรึกษาง่าย
จัดไฟแนนซ์โดนบอ
ข้าวเดียว มือเดียวหนึ่ง
มือเดียว มือเดียว
มื้อเดียว
ใส่เงินออกรถบอ
บ่จ้ะ
ไม่ใช้เงินออกรถนะจ๊ะมื้อนี้นะคะอ้อเป็นตัวแทนเสรีไทยรถสวยนะคะ ขอบคุณพี่ประยุทธ์และก็ครอบครัวนะคะ ออกรถไปแล้วก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปเนาะมีขั้นที่สองที่สามที่สี่รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้ออ้ายเด้อเอ้ยเด้อขอบคุณค่ะ